มานี่ คันบ่ได้แนวสากแล้ว เอาลำโพงใหญ่ๆ เด้อ พี่วัฒนา
เอา ได้เวลายัง ได้เวลาแล้ว
โดยเคารพ
ได้เวลาแล้ว ชักเลย
พี่คือน้อง ตอนนี้เจ้าอาวาสเพิ่นว่าเวลางามแล้ว มงคลนั่นเด้ ของแม่อาจารย์ศิลป์น่ะกำลังมา ถ่าเขาจักหน่อย
โอ้ ถ่าก่อนหน่อยก่อนก็ได้
ถ่านั่นเพิ่นบอกกับคนเก่าคนแก่คนเฒ่าเนาะ มาลูกชายเพิ่นกับผู้สร้างแปลงวัดนี้มา เอาแม่ใหญ่มา คอยย่าง มาฮอดนี่คือฤกษ์งามยามดี คอยมา เอาแม่ใหญ่มาจับเสียบ
พี่น้อง พี่น้อง
สายสิญจน์โยงช่อฟ้านำกัน ในสากอยู่ทางเทิงเด้อ อยู่ถ่ากะถ่าเอาบุญดอก ยืนเคียมๆ ลมแฮงบ่ผู้อยู่สูง <laughs> จับมันๆ อ่ะ
เอาได้เวลา
บาดนี้ ความพร้อมเพรียง
แม่มา พระเจ้าพระสงฆ์ บอกแม่มาทางพี้ แม่มาทางพี้
เต็มที่แล้ว
แม่มาทางพี้
ความพร้อมเพรียงสามัคคีข้างออกตนญาติโยมทายกทายิกา กะว่าถึงที่เต็มที่แล้ว เอิ้นว่าสามัคคี นำความสุขมาให้ชุมชนพุทธศาสนาของเฮานี่ บ้านแคนบนนี้ เมื่อฤกษ์งามยามดีแล้ว ขอให้ตาพ่อผู้ถือของ ลั่นฆ้อง 3 บาท อ้าว เป็นมงคลเลย
หนึ่ง สอง
พร้อมแล้ว
ชัยโย
อ้าว ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ชัย
โอ้ย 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 โอ้ย
เอาไหม
โอ้ย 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 โอ้ย
เอาไม้ไปให้พระ เอาไม้ไปให้พระ เอาไม้ไปให้พระในนั้น ตัวเทยันตัวเนี่ย มาพระ เอาไม้ไปให้พระเร็วๆ แล้ว
สำเร็จแล้ว ชยันโต โพธิยา มูเล นัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราจิตปัลลัง สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วา
ปล่อยเลยบัดนี้ ปล่อยเชือกเลย ปล่อยเชือกเลย
ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิ
โยมปล่อยเชือกเลยเด้อ ปล่อยเชือกเลย ปล่อยเชือกเลย ปล่อยเชือกเลย
กัตวานะ ละภันตเถ ปทักขิเณ สัพเพ พุทธา บะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง
อรหั
อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส เอาสาธุดังๆ พร้อมกัน ลั่นฆ้องให้เนี่ย สาธุ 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 เอาเด็ด